สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ชาติชายนะครับชาติชายนะผมชาติชายนะครับเป็นวันนี้จะมาแนะนำรถ Toyota Fortuner นะครับนะวันนี้ผมก็จะมีรถ มานำเสนอเลยนะครับไว้1คันนะครับอย่างที่แจ้งคุณอั๋นในคลิปที่แล้วเราไม่ได้มาแนะนำเราไม่ได้มารีวิวเราจะมาขายรถ Fortuner ปี 2012 นะครับก่อนจะไปดูรถกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยต้องการจะดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับราคาเท่าไหร่สามารถคอมเมนต์ทักทาย เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนะทางแอดมินเรายินดีตอบทุกคำถามนะครับนะยินดีเลยมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดู Fortuner นะครับคันนี้ เริ่มแรกเลยคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner ขวัญใจคนไทยหลายๆคนเลยก็ว่าได้รถ SUV 7 ที่นั่งนะครับนะรถครอบครัว ก็ว่าได้ราคาไม่ตก อะไหล่ไม่แพงนะครับการซ่อมบำรุงก็ง่ายนะครับการซ่อมบำรุงก็ง่ายตัวนี้จะเป็น Fortuner นะครับปี 2012 เครื่อง 3,000 นะครับหรือว่าเครื่อง 3.0 ลิตรดีเซลตัว V นะครับสำหรับคันนี้เนี่ย จะอยู่ในของรถตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับนะตรงนี้เขาจะมีตัวขับสี่ด้วยนะครับขับสี่ที่เต็นท์เองก็มีนะครับตัวขับเคลื่อน4ล้อเดี๋ยวเราจะให้ เซลล์อีกหลายๆท่านมาแนะนำกันให้ชมมาในคลิปหน้านะครับคลิปถัดๆไปนะมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างสำหรับตัว Fortuner ปี 12 นะครับอันดับแรกเลยนะครับตัวนี้เขาจะเรียกหน้าแชมป์นะครับหน้าแชมป์ Fortuner โฉมหน้าก่อนหน้านั้นก็จะมีนะครับหน้าจะแตกต่างกันเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเรียกหน้าแชมป์จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับดูสวยหรูนะครับนะมีฝาครอบโครเมียมมาให้นะครับ ไฟหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญนะครับตัวฝากระโปรงเองเนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกจมูกระบายอากาศนะครับระบายความร้อนนะครับนะตัวเข้าไประบายความร้อนให้กับห้องเครื่องนั่นเองนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับตัวนี้ตัวกันชนหน้าหรือว่าตัว กันชนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวสีขาวคาดดำ นะครับดูหรูหรานะครับแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับฝาครอบโครเมียมของตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับนะสวยงามนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์รถที่เป็นรถใหญ่ๆนะครับรถใหญ่เขาก็จะมีตัวเขาเรียก กระจกมองหน้าด้านข้างนะครับเวลาเราขับขี่เนี่ยบางทีด้านหน้ามันยาวหรือว่ามันใหญ่เขาก็จะมีกระจกช่วยมานะครับเวลาเราขึ้นไปนั่งเนี่ยมันก็จะเห็นในส่วนของแนวข้างหน้านะครับว่าเวลาเราเข้าจอดเนี่ยมันชิดมากน้อยแค่ไหนนะครับด้านข้างฝั่งนี้ซึ่งเป็นมุมอับนะครับหลายๆท่านไม่มีความ ไม่ชำนาญในการขับรถนะครับบางทีเบียดอันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะเลยนะครับนะส่วนคอนโซลหน้าก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับ Fortuner นะครับนะตัวนี้เขาก็จะมาในส่วนของล้อแม็ก นะครับขอบ 17 นะครับขอบ 17 นะแล้วก็ตัวกระจกข้างเองนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวออกหูมาแล้วนะครับไฟเลี้ยวออกหูนะครับสำหรับรถใหญ่ๆอย่างเช่น Fortuner Pajero Trailblazer นะครับหรือว่ารถที่เป็น SUV ขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมี บันไดข้างให้ทุกแทบจะทุกคันเลยทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับเอกลักษณ์ก็แล้วแต่โฉมแต่ละคันนะครับตัวนี้มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเนาะ นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเขาก็จะแต่งเสริมเติมหล่อมาด้วย1ฝาครอบกันรอยนะครับของตัวโครเมียมนะหลายๆท่านเจอประสบปัญหาเนี่ยเวลาเปิดนะครับ เล็บไปข่วนสีตัวรถบ้างนะครับตรงนี้เป็นรอยบ้างทำให้มันหมองอันนี้เขาก็จะใส่เสริมเข้ามากันรอยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมนะ ส่วนด้านข้างนะครับอื่นๆก็สไตล์ Fortuner เลยนะครับโฉมแชมป์ตัวนี้จะอยู่ในช่วงประมาณปี 12 นะครับขึ้นไปนะ ฝาท้ายมาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับฝาท้าย Toyota Fortuner นะครับก็สวยหรูเลยนะครับสวยหรู เครื่อง 3,000 ตัวนี้ยางอะไหล่ครบนะครับนะเป็นตัว V ซึ่งตัว V เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปของ Toyota Fortuner นะครับนะตัว V ก็จะมีในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนจอ DVD นะครับ มี Navigator ให้นะครับมีกล้องถอยหลังให้นะครับนะตัวนี้เครื่อง 3.0 DVD D4D VN Turbo นะครับนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการขับขี่เลยในส่วนการอัตราการกินเชื้อเพลิงเนี่ยบอกเลยประหยัดสุดๆประหยัดสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซล Toyota ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดอยู่แล้วนะครับนะข้างหลังเขาก็จะมีสปอร์ตนะครับสไตล์สปอร์ตนะครับด้านบนมาให้มีไฟเบรกส่องสว่างด้านท้ายมาให้นะครับที่สำคัญหลายๆคนที่มาเลือกใช้ Fortuner เนี่ย หนึ่งเลยนะครับเป็นรถเขาเรียกรถขวัญใจคนไทยหลายๆคนแล้วก็ด้วยราคานะครับไม่ตกนะครับสองการซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยากอะไหล่ไม่แพงนะครับปัญหาตัวรถก็ไม่มีปัญหาจุกจิกมาให้ได้แบบกวนใจกันเลยนะครับนะเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายกันดูบ้างนะครับFortuner เองจะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับ7ที่นั่งนะ ตัวนี้สามารถพับได้นะครับสามารถพับเก็บขึ้นได้ในเบาะแถวที่3หลายๆคนบอกอยากจะไว้ขนของด้วยสามารถพับเก็บได้ก็ไม่ยุ่งยากเลยเขาก็จะมีตัวคันโยกด้านซ้ายอย่างเงี้ยนะครับมาให้ แล้วก็พับขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ยกขึ้นนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราพับแล้วจะมีหูดึงทั้งสองข้างนะครับ เวลาเราดึงเบาะจะสามารถยกขึ้น และแขวนได้เลยนะครับ และแขวนได้เลย ตัวผมจะเตี้ยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวแขวนให้ดู อย่างนี้นะครับ สามารถทำการแขวนได้ทั้งสองข้างนะครับการแขวนใช้แบบเดียวกัน ก็จะสามารถขนของได้นะครับบรรทุกของได้เลยนะครับเวลาจะเอาลงก็ไม่ยุ่งยาก ก็ดึงขึ้นมาแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ดึงเบาะขึ้นมา สามารถเป็นเบาะเด็กได้นะครับตัวนี้ ภายในเองจะเป็นสีครีมนะครับด้วยบอดี้สีขาวภายในจะเป็นสีครีมเบาะหนังเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะครับว่าสวยแค่ไหนสำหรับ Fortuner นะครับ มาเริ่มกันที่ กุญแจนะครับเป็นกุญแจอัตโนมัติเขาเรียกกุญแจ ปุ่มกดนะครับนะเป็นระบบ central lock มีสัญญาณการขโมยให้ด้วยนะครับคอนโซลหน้ากันก่อน ตัวคอนโซลหน้าจะเป็นสีครีมสีเทานะครับนะเป็นวัสดุก็จะออกเป็นพลาสติกนะครับพลาสติก ส่วนเบาะเองนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับสีครีม ตัวนี้จะมีเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ นะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน นะครับการออกแบบคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สไตล์สปอร์ตหน่อยนะครับในช่วงของคอนโซลหน้า จะมาพร้อม ฝาครอบตัวคอนโซลหน้าเป็นลายไม้สีดำพวงมาลัยลายไม้สีดำนะครับมาตัดกับตัว ก้านมันนะครับซึ่งเป็นสีเทานะ ด้านซ้ายเป็น multifunction ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับระบบ central lock ไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งของผู้คนขับขี่นะครับไม่เป็นการล็อกประตูนะครับระบบกระจกออโต้ฝั่งคนขับจุดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคอนโซลกลางกันบ้างนะครับมาดูคอนโซลกลางกันบ้าง หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็จะเป็นตัว ลายไม้สีดำนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็การเข้าเกียร์ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ การวางตำแหน่งเกียร์ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับใช้งานได้ เอาเขาเรียกแขนเท้านะครับ ก็จะเข้าเกียร์ได้โดยสะดวก เขาเรียกว่าขับขี่ทางไกลเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3,000 ตัว V ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ Air Digital Auto มาให้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ Air Digital Auto นะครับเปิดปิดได้นะครับเปิดอันนี้ได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของจอนะครับเขาก็จะมีระบบ Navigator นำทางมาให้ ก็จะเป็นระบบ Navigator นำทางนะครับหน้าจอเองก็เป็นทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็เล่น DVD ได้นะครับเล่น MP3 ได้นะครับ ครบครันระบบเครื่องเสียงก็ดีดีเยี่ยมเลยทีเดียวส่วนตัวช่วงล่างนะครับ ก็จะมีการเปิดแอร์หลังนะครับแล้วก็ตัวรถครอบครัวนิดนึงรถครอบครัวตัวใหม่ๆแล้วเนี่ยระหว่างแอร์ตู้หน้านะครับกับแถวหลังเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของแอร์แยกนะครับจะมีแอร์2ตู้นะครับงั้นก็หมดปัญหาหรือว่าหมดห่วงในเรื่องการทำความเย็นในห้องผู้โดยสารหมดห่วงเรื่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะมองว่าเอ๊ะทำไมมีน้ำออกจากท้ายรถต้องแจ้งหนึ่งว่าน้ำที่ออกจากท้ายรถนั่นก็คือน้ำของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับที่คอยเย็นเนี่ยทำความเย็นแล้วมีไอออกมาเนี่ยจะหยดออกด้านหลังนะครับเพราะว่าด้วยที่มันเป็นตู้แยกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังห้องผู้โดยสารเย็นแน่นอนนะครับเย็นแน่นอน เดี๋ยวลูก ข้างหลังกันบ้างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเบาะของ Fortuner เนี่ยนะครับเป็นเบาะ หนังนะครับทั้ง3แถว สามารถปรับได้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ให้ดูนะตัวนี้ก็จะปรับในส่วนของ ตัวนี้ได้ครับ ปรับเอนปรับเอนนอนนะครับเลื่อนสไลด์ นะครับ บางคนบอกกลัวนั่งแคบไม่แคบนะตัวนี้ นั่งสบายนอนได้เลยนะครับทั้งได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ วัสดุด้านข้างประตูเองนะครับ ตัวกันแขนเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังมาให้นะครับก็จะทำความเขาเรียกทำความสะอาดได้ง่ายนะครับไม่เปิดเลอะเทอะนะครับแล้วก็จะมีช่องวางแก้วไว้ให้นะครับ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์หลังนะครับอย่างที่แจ้งแอร์แยก2ตู้นะครับเขาก็จะมีแอร์แถว2มาให้แล้วก็จะมีแอร์แถว3มาให้เดี๋ยวผมให้ดูแอร์แถว3อีกรอบหนึ่งสามารถเปิดได้จากตรงนี้ได้เลยมีสวิตช์ปิดเปิดระดับความเย็น เขาเรียกว่าระดับแรงลมนะครับความเย็นก็ปรับที่คอนโซลหน้าไป นะครับตัวนี้สวยหรูเดี๋ยวผมดูวิธีการขึ้นแถว3ให้นะครับเบาะเด็ก ว่ามันจะแคบไหมนะครับ สามารถปรับได้เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการปรับนิดหนึ่งอันดับแรกนะครับการปรับเบาะขึ้น แถวที่3เราพับเบาะตรงนี้ก่อน ให้พับมานะครับแล้วกดคันโยกตัวนี้ นะครับจะเห็นอยู่นะตัวนี้ ดันเดินหน้านะครับ เบาะก็จะขึ้นเองเลย ได้ทั้งสองฝั่งนะครับได้ทั้งสองฝั่งแล้วมาดูกันนั่งกันบ้าง ถามว่านั่งสบายไหม ก็นั่งค่อนข้างสบายแต่ถ้าเดินทางไกลนี้ค่อนข้างเมื่อย นะครับผมก็จะแนะนำกับลูกค้าหลายๆท่านว่าตัวเนี้ย นะครับถ้าเป็นเด็ก ประมาณส่วนสูงสัก130ก็นั่งสบายนะครับนั่งสบายเพราะว่าส่วนมากตัวนี้จะเป็นเบาะเสริมที่มาสำหรับเด็กหรือเก็บของได้แต่ถามว่าคนโตนั่งได้ไหม นั่งได้นะครับหัวไม่ชนเพดาน นะครับมีแอร์แถวหลังมาให้ ตัวนี้นะครับเป็นแอร์แถวหลังสำหรับเด็กเลย นะครับ ตัวนี้นะครับช่างกล้องแผ่นละ เป็นแอร์แถวหลังและที่สำคัญเขามีไฟส่องสว่างด้านท้ายมาให้ด้วย นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมืดนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นช่องวางแก้ว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น ช่องวางแก้วนะครับตัวนี้ จะมีสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาเนาะบางทีเราขึ้นมานั่งเนี่ย เด็กนะครับหรือแม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองซื้อน้ำเข้ามานะครับซื้อของกินเข้ามาเขาก็มีที่วางแก้วไว้ให้ที่วางสัมภาระไว้ให้หมดห่วงนะครับรถบางคันหรือว่ารถบางรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ยไม่มีตัวนี้มาให้เนี่ย ลำบากต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมมาห้อยเบาะนะครับหรือต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมมาติดเบาะทำให้การวางแก้วหรือการวางสัมภาระเนี่ย ไม่ค่อยมั่นคงนะครับนะหลายๆท่านตัวผมเองก็เจอเช่นกันพอมันไม่มีมากับตัวรถเนี่ยเราไปซื้ออุปกรณ์เสริมเนี่ย ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ความแข็งแรงหรือในใส่ให้มันแบบไม่หกเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับบางทีใส่แล้วเป็นน้ำเนี่ยหกเลอะเทอะก็มีนะครับแต่ถึงแม้จะหกก็ตามตัวนี้เขาก็จะมีตัวผ้ายางหนังมาให้ด้านล่าง ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับทำความสะอาดง่าย นะ โอเคนะครับ โอเคล่ะต่อไปเลยนะครับ ส่วนโดยรวมนะครับนะโดยรวมแล้วผมว่าออปชั่นตัวปี 2012 เนี่ย เครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 ตัว V เนี่ย ออปชั่นให้มาครบครันเนาะ นะครับสมรรถนะการใช้งานก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรนะครับขับเคลื่อน2ล้อนี่เพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้วแต่ถ้าอยากได้แบบลุยๆหน่อยอยากได้ขับ4เราก็มีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำให้ดูเนาะสำหรับวันนี้นะครับตัวผมชาติชายเนาะก็จะขอฝาก Fortuner คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมลืมไปเลยคุยเพลินลืมแจ้งราคา สำหรับ Fortuner นะครับปี 2012 นะครับเครื่อง 3.0V ขับ 2 เนี่ยราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 678,000 บาทนะครับ 678,000 บาทไม่แพงที่สำคัญคันนี้จัดได้เต็มออกรถ0 บาทได้เลยสำหรับ คุณผู้ชมท่านไหนดูคลิปสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยหรือจะเข้ามาที่เต็นท์เลยก็ได้นะครับ นะเต็นท์จะอยู่ที่ถนนกาญจนาบางแคนะครับผม ถ้าลูกค้ามาจากบางบัวทองเนี่ยจะเลยเนติบัณฑิตประมาณ500 เมตรนะครับจะมาคุยกับเราจะมาคุยกับเซลล์มาคุยกับทีมงานมาคุยกับช่างกล้องคุณอันมาคุยกับเซลล์ท่านอื่นนะครับมาทำความรู้จักมาคุยกันสนิท สอบถามได้เลยนะครับนะสำหรับผมนะครับชาติชายก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางผมชาติชายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเขาด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ